ดูด่วนบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีกถล่มยับเจ็ดลูกแต่รับเองสอบตกขณะที่ลุงเนระบายเดือดเรื่องเลื่อนโปรแกรมด้านญี่ปุ่นช็อกโลกฟอนตาเล่ส่งโรนัลโดตกรอบบอลระบบทำทีมหลายพันล้านร้องเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับช่วงแรกก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ที่คว้าแชมป์ไทยลีกผมขอไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในที่สุดก็ได้รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นทางฝั่งของ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับเข้าไปชิงกับอัลอาลีในวันที่สามพฤษภาคมนี้โอ้โหสุดๆครับเมื่อคืนผมนั่งดู คือก่อนเกมที่ฟอนตาเล่เจอกับทางฝั่งของอัลนาเซอร์เนี่ยผมยอมรับนะครับว่าผมฟันธงพลาดผมคิดว่าเกมเนี้ยจะเป็นอัลนาเซอร์ที่ชนะฟอนตาเล่ เพราะนั่งดูในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite เนี่ยยอมรับว่าตัวต่างชาติของอัลนาเซอร์เนี่ยที่มาจากยุโรปเนี่ยมันยกระดับทีมได้ดีจริงๆและบวกกับฟอนตาเล่ในเกมที่เจอกับอัลซาร์เนี่ยก็สู้ได้ดีแหละแต่ก็เสียประตูเยอะใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมฟันธงไปผิดคาดเพราะวันนี้เนี่ยผมชื่นชมเลยนะครับว่าคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด ในหลายปีเลยสำหรับฟอร์มการเล่นนัดที่ชนะอัลนาเซอร์นะครับ คือวันนี้ฟอนตาเล่เขามีการเซอร์ไพรส์แฟนบอลนะครับเขามีการ rotation นักเตะเหมือนกัน เขาใช้ตัวสดๆไปบดก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาในเกมเจออัลซาร์เนี่ยเขาเพิ่งไปเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับจะส่งตัวหลักๆมาตั้งแต่แรกเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะล้าใช่ปะ ซึ่งอันนี้คือไม้เด็ดของโค้ชอย่างฮาเซเบะเลยคุณผู้ชม ยูโตะโอเซกินี่เป็นดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชนยิงประตูได้ ไหนจะโกตะทากาอิอีกนี่คือดาวรุ่งทีเด็ดของฟอนตาเล่และบวกกับมาซินโย โหป่วนจัด แล้วก็ทัตสึยะอิโตะนี่ก็ทีเด็ดเลยนะโอ้โหกระชากกระจายเลยแล้วฟอนตาเล่คือเขาวางแผนมาสู้ได้ดีนะครับเขาปิดพื้นที่ได้ดีมากแล้ว บอลระบบดีนอกจากระบบดีเนี่ยทักษะ individual ดีมากในเกมนี้แล้วบวกกับอัลนาเซอร์เท่าที่ผมดูอ่ะผมว่าอัลนาเซอร์เป็นทีมที่ทีมเวิร์ก เป็นรองทั้งอัลฮีลาลแล้วก็อัลอาลีนะครับ คือแล้วบอลเนี่ย พอเขาใช้พี่โดคริสเตียโนโรนัลโดไปยืนหน้าและมีจอห์นดูรันอีกหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับว่าบอลเนี่ย มันเซตตรงกลางไม่ได้บอลมันต้องไปถ่ายที่ริมเส้นเพราะพี่โดกับจอห์นดูรันเขารอยิงประตูอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องไปขึ้นที่ซาดิโอมาเน่เป็นหลักๆซึ่งมาเน่มาเน่ก็แบกแล้วแบกอีกแล้วก็ยิงประตูได้นะแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับแล้ววันนี้คือฟอนตาเล่โค้ชของเขาอย่างชิเกโตชิฮาเซเบะเนี่ยเขาวางแผนมาดีจริงๆนะครับเขามีชุดหนึ่งชุดสองชุดหนึ่งลงไปจ็อบทำอะไรจ็อบคือวิ่งไล่บี้เคนโตะทาจิบานาดะเนี่ยอย่างดีเกมเนี้ย เช่นเดียวกับมาซินโยได้บอลก็กล้าลากกล้าลุย ครึ่งแรกเนี่ยฟอนตาเล่เนี่ย โอ้โห ดูดีกว่า นำไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าทัตสึยะอิโตะยิงโคตรสวยแล้วก็ยูโตะโอเซกิส่วนอัลนาเซอร์เนี่ยได้หนึ่งประตูจากซาดิโอมาเน่ และครึ่งหลังเนี่ย โอ้โหวางเกมมาดีแล้วบวกกับอัลนาเซอร์ต้องยอมรับนะบอลเขาคิดอะไรไม่ออกอ่ะพึ่งแต่ individual คือพึ่ง individual อ่ะบางนัดมันก็ได้แต่วันเนี้ยเอาจริงๆพึ่ง individual มันก็ได้แหละแต่แค่ว่าวันเนี้ยของอัลนาเซอร์ไม่ยิงกันไม่คมโรนัลโดฟรีคิก สองสาม ทียิงเองอ่ะมีได้ลุ้นแค่ลูกเดียว พี่โดขอเองหมดเลยนะเขาไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะเออน่าจะแบ่งเพื่อนสักหน่อยจอห์นดูรันวันนี้โอกาสอย่างเยอะก็ยิงทิ้งยิงกว้าง แล้วบวกกับประตูของฟอนตาเล่ก็มาดีด้วยวันนี้นะครับหลุยยามากุจิเนี่ยโอ้โห เซฟได้ช่วงท้ายสุดๆซึ่งฟอนตาเล่ในครึ่งหลังเนี่ยก็ไม่ได้อีกหนึ่งประตูจากเอนังะโอ้โหลงมา timing อย่างแจ่มแปรเข้าไปส่วนอัลนาเซอร์เนี่ยได้มา สองสาม จากไอมานยาย่าแต่ก็ไม่ทันนะครับจบเกมคาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับอาวาลีโอ้โห เอาจริงๆนะวันนี้ฟอนตาเล่ก็โชว์เห็นเหมือนกันนะว่าบอลระบบ ของเจลีกเนี่ยถ้าเกิดวันไหนมันเข้าฟอร์มจริงๆเนี่ย ก็จัดการทีมระดับมูลค่าพันล้านอย่างอัลนาเซอร์ที่มีตัว อายุโรปตัวระดับโลกล้นทีม แต่ไม่มีระบบไม่มีวิธีการบอลจะใช้แต่ความสามารถเฉพาะตัวอย่างเดียวเสร็จครับ วันนี้ขอชื่นชมนะขอชื่นชมตอนแรกเนี่ยผมสบประมาทนะเพราะว่าเออผมมองว่าอัลนาเซอร์แม่งมีทั้งโรนัลโดมีทั้งมาเน่ แต่พอไปนั่งดูจริงๆบอลระบบของฟอนตาเล่วิ่งปิดพื้นที่ cover ตำแหน่งกันทุกคนวิ่งช่วยกันทุกคนวิ่งตาม job และอย่างทุกคนกล้าเล่น สุดยอดครับฟอนตาเล่ชื่นชมชื่นชมจริงๆหลังจบเกมโรนัลโดแกพูดกับตัวเองอย่างบ่อยวันนี้ พูดตัวเองแล้วก็เขาบอกว่าบางครั้งความฝันก็ต้องรอเวลาเขาภูมิใจวันนี้และทุกสิ่งที่อัลนาเซอร์ทุ่มเทในสนามขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เชื่อมั่นนี่ประมาณนี้นะครับก็เท่ากับว่านัดชิงนะครับสามพฤษภาคมฟอนตาเล่เจออาวาลี โอ้โหคราวนี้ไม่แน่แล้วผมบอกเลยว่าอัลอาลีก็ไม่ง่าย ที่จะชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่เหมือนกันเพราะนัดชิงนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมเชียร์ฟรอนตาเล่ไปถึงแชมป์นะเพราะผมรู้สึกว่าโอ้โห บอลญี่ปุ่นถ้าวันนี้ฟรอนตาเล่เป็นแชมป์ได้เนี่ยมันตบหน้าทางฝั่งซาอุเลยนะว่าคุณจะทุ่มเงินเป็นพันล้านยังไงแต่ถ้าเกิดฐานพีระมิดไม่ดีเนี่ย คุณก็ไม่มีอะไร เพราะญี่ปุ่นฐานพีระมิดเขาดีคุณก็ดูผู้ชมดิครับว่า ตัวผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองของฟรอนตาเล่แม่งทดแทนกันได้หมดเพราะว่าทุกคนมีคุณภาพหมดทุกคนได้รับโอกาสลงเล่นหมด นักเตะชุดนี้ของฟรอนตาเล่ทุกคนก็ได้ลงเล่นในเจลีกสลับสับเปลี่ยนกันไปฟุตบอลเจลีกมันเข้มข้น อ่ะสุดยอดชื่นชมแล้วขอโทษเลยขอโทษทางฝั่งแฟนบอลฟรอนตาเล่เลยนะครับที่แบบ ผมไปฟันธงแต่ฟันธงมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ก็ต้องยอมแล้วว่าฟรอนตาเล่เขามาดีจริงอันนี้ยอมรับอ่ะก็เชียร์กันรอบชิงคุณผู้ชมเชียร์ใครระหว่างอัลอาลีกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ปิดจ็อบคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่สิบได้แบบ สุดยอดครับนัดสุดท้ายพวกเขาเปิดบ้านถล่มหนองบัวพิชยะไปขาดลอยเจ็ดลูก คือไม่แปลกใจหรอกที่บุรีรัมย์จะชนะและจะเป็นแชมป์ไทยลีกฟันธงได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเกมครับหนองบัวสภาพพวกเขาไม่ได้และ นักเตะต่างชาติก็หมดสัญญา และที่สำคัญการเตรียมความพร้อมก่อนจะแข่งเกมเนี้ยก็เป็นรองบุรีรัมย์หนองบัวเพิ่งเดินทางไปแข่งในวันแข่งอ่ะมันจะได้ยังไงอ่ะแล้วเดินทาง สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะเห็นได้ชัดว่าครึ่งหลังนักเตะหมดก็หมดเลยอ่ะ แล้วก็นักเตะไทยส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลย สุดท้ายบุรีรัมย์เขาจัดเต็มบิสโซลี่คริสพิมเคาสิทธิ์ธีรทร เรียงหน้ายิงครับบุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่สิบมาครองบรรยากาศที่สนามช้างอารีนาก็ชื่นมื่นนะครับแฟนบอลเข้าไปชมกัน สามหมื่น กว่าคน โอ้รายได้จากของที่ระลึกค่าผ่านประตูมากกว่าฟุตบอลไทยลีกเยอะเลยครับ หลายหลายสิบล้านครับโอ้โหในเกมนี้เกมเดียวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็แฟนบอลปราสาทสายฟ้าก็มีความสุขกันไปกับการที่คว้าแชมป์ไทยลีกนะครับพวกเขาก็สมควรที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกแล้วแหละจริงๆมันไม่ต้องมาลุ้นถึงนัดสุดท้ายแต่เขาดันไปพลาด ไปพลาดสองเกมหลังสุดแต่ผมก็มองว่าบุรีรัมย์ก็สมควรเป็นแชมป์แหละมาตรฐานดีเกมที่ควรเก็บได้เขาเก็บได้ไม่พลาดแบงคอกก็สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ไปครองนะครับแต่หลังจบเกมเนี่ยทางฝั่งของลุงเนนะเขาออกมายอมแล้วว่า สอบตกนะจริงๆบุรีรัมย์อ่ะควรจะเป็นแชมป์ก่อนที่จะไป เอ เอฟ ซี Champions League Elite แต่สอบตกจริงๆเรื่องนี้ก็น่าเสียดายทำให้เขาเนี่ยต้องไป rotation ในเกมเจอกับอาวาลีแล้วก็ตกรอบเขาก็ขอโทษแล้วก็น้อมรับคำวิจารณ์นะอันเนี้ยลุงเนพูดหลังจากจบเกมที่ชนะหนองบัวนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งลุงเนครับยังจัดเต็มเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเลื่อนการแข่งขันที่บุรีรัมย์เลื่อนเยอะจนโดนวิจารณ์หนักมาก ลุงเนเนี่ยเปิดใจจัดเต็มเลยครับบอกว่า เขาต้องบอกแบบนี้เขาเนี่ยเล่นตามกติกาโดยเฉพาะในบอลถ้วย เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนก็เป็นข้อตกลงของสองทีมถ้าใครไม่ยอมให้เขาเลื่อนเขาก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าจะมีคนที่บอกว่าได้วันนี้พอเลื่อนเขาเข้าใจ แต่ฤดูกาลหน้าคุณต้องมีกติกากติกาที่ขอเลื่อนในการแข่งบอลถ้วยได้ต้องกำหนดแบบไหนเลื่อนภายในอาทิตย์นั้นคือเดินทางไม่ถึงหกชั่วโมงคือจากบุรีรัมย์ไปถึงสนามที่ต้องไปแข่งเขารับได้แต่ถ้าเกินหกชั่วโมงแล้วมันมีบอลถ้วยกลางสัปดาห์ขึ้นมามันจะขยับอย่างไรยกตัวอย่างเช่นไปอินโดเจอ พี เอส เอ็ม มากาซ่าอยู่ติดออสเตรเลียบินสิบแปดชั่วโมงถ้าคุณไม่ให้เขาเลื่อนหรือวางสล็อตในการขยับเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่พูดคือคนที่ไม่เคยได้เล่นบอลถ้วยไม่ได้ลงทุนคนที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อทีมฤดูกาลหน้าเขียนมาให้ชัดเอาละหกชั่วโมงเดินทางไปต่างประเทศให้เลื่อนแบบไหนเช่นขยับในสัปดาห์นั้นแต่ถ้ามันเกินและมีบอลถ้วยคาอยู่อันนี้ไทยลีกกับสมาคมต้องมาดูนี่อ่ะ ลุงเนก็จัดเต็มเรื่องเลื่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม เรื่องเลื่อนแล้วอ่ะ เออนะ บุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ไทยลีกนะครับเดี๋ยวรอดูฤดูกาลหน้าพวกเขาจะเสริมทัพเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาเสริมมาอีกเยอะตัวไทยตัวต่างชาตินะ อ่ะก็เป็นวันของบุรีรัมย์นะครับที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จคว้าเงินรางวัลสิบล้านบวกกับนู่นนี่นั่นปีนี้เป็นปีที่บุรีรัมย์เนี่ย ได้รับเงินรางวัลจากหลายรายการอีกเยอะและลุงเนยังประกาศนะสามถ้วยในปีนี้บุรีรัมย์จะจัดการให้หมด ทั้งทางฝั่งของชิงแชมป์สโมสรอาเซียนแล้วก็อีกสองรายการอย่าง เอฟ เอ คัพ กับ ลีกคัพ ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนน่าสนใจเจอ บี จี อีกหนึ่งนัดถ้าผ่านได้กงอันฮานอย ทีมที่มีมาโน่คุมทัพรออยู่โอ้โหติดตามกันเดือดแน่นอนนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน แล้วก็อีกหลายรายการที่บุรีรัมย์ลงแข่งนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ